ครับ
เอาละครับคู่แรกรูปร่างช่วงยกก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ มาดูว่าพลายทองคำก็ประเภทสูงยาวนะครับเข่า
เลยนะครับคู่แรกทุกสัปดาห์ครับไม่เคยสร้างความผิดหวังอยู่แล้วในในการประกบคู่มวยของทีมงานเพชรยินดีครับนำทีมโดยเสี่ยโบ๊ทของเรานะครับคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ ส่วนน้ำเงินนี่ลูกศิษย์ของรถสวยจ่าเจตแหละครับแล้วก็พี่เปิ้ลนครด้วยนะครับหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับไม่เคยเจอมากอดมาแล้วครับแหมยกแรกไม่ต้องไปดูชั้นดู
นี่ฝ่ายน้ำเงินนครศรีธรรมราช โอ้ยดูครับมาที่นักชกเกิดแผลแตกครับแอนตาซินก็จะ
เอาละครับรูปร่างสูงยาวด้วยกันนะแต่เริ่มจะมีหมัดมีศอกนะครับพลายทองคำเพชรนครมวยขวาจะตีนซ้ายหน้า
ทั้งคู่ครับ ประเภทบู๊อย่างเดียวนะครับปลาไหลใส่ตะเก็ตอีกคนหนึ่งอ่ะถีบซ้ายนำทางมาก่อนนะครับ
เขาจะร้อนตั้งแต่ยกแรกเลยครับไฟแดงพลายทองคำโอ้ยยิงกำปั้นไปก่อนครับอืมหมดยก ที่ Happiness Express สัญญาณความสุขเร็วแรงทั่วไทย ผลิตภัณฑ์ ซี พี ธุรกิจ ห้า ดาวสร้างงาน ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี พี Magic จำกัด เวทีมวยราชดำเนินขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับปล่อยตัวมาในยกที่สองนะครับโอ้โหพลายทองคำพลายทองคำพยายามจะเบียดเข้าไป แข้งขวาโอ้สวยๆแล้วครับ
อ่ะค่ายใหญ่ยี่ห้อดังทั้งคู่ครับ
นิดนึงเพื่อนนะเพราะฉะนั้นตอนนี้อ้าว ด้วยนะครับเพชรนครเป็นมวยฝีมือที่โอ้ย
นะครับมาดูว่าพลายทองคำนี่เบียดเจาะยางได้เจ็บๆเหมือนกันนะครับอย่าสะดุ้งนะครับเอามาดู
อ่ะพลายทองคำแข้งซ้ายก็พยายามจะดักด้วยตีนเหมือนกันอัพมา วงในขวางไว้ขวางขวางอยู่ไม่อยู่ครับเด้งไปได้ครับอ่ะพยายามจะแก้ลูกในด้วยการขวางครับทางด้านมุมน้ำเงินเพชรนครอ่ะเลื้อยเลื้อยเลื้อยกันอยู่ครับอ่ะปิดมาปิดมามา มาก็ยังไม่
โอ้นี่ครับแม่เดือดแล้วครับตอนนี้โอ้ยแม่เสียหลักขมำลงไปอือเอาอุ้ย อ่าหมดยกสองก็ <laughs> ไม่สวยเท่าไหร่ครับอ่ะตามกันต่อเลยครับยกที่สาม
ต้องเดินเบียดเดินชนนะครับตามสไตล์เลยนะครับพลายทองคำ มาเจอกับเพชรนครนี่ไปยืนคุยไม่ได้เพราะอาวุธมวยเขาจุกจิก ดูจังหวะการกดแขนไล่แขนโอ้โหยกนี้ออกมาเปิดเกมด้วยไม่หนีแล้วนะครับเพชรนครซ้าย ทีมงานก็บอกว่าต้องขยันออกให้มากกว่านี้นะครับมาดูวงในจะมีเหลี่ยมกระตุกลูกเก่งสวยๆนี่จะมาหรือเปล่าครับ
วงในวงในแข็งแรงมือเหนียวด้วยนะครับพลายทองคำต้องต้องแก้ในให้ได้นะครับเพชรนครอ่าขวางสอดแขนขึ้นไปอามาหาพยายามจะชิงเหลี่ยมจับกันอยู่ครับตีมาเด้งซ้ายไป
ครับพลายทองคำอาวุธหนักอาวุธแรงโดยเฉพาะลูกเตะเจาะยางครับแล้วก็มีศอกสลับด้วยครับ
โอ้โหปะทะกันในล้วนๆแล้วครับเด้งขวาไปครับพลายทองคำอ่าคีบคีบถือว่าเป็นพิมพ์นิยมยัดเข่าเข้าไปเสียบคืนมาครับตอนนี้เน้นหนักกันที่ไหนอยู่ที่ว่าใครจะแทงได้แหลมเจ็บกว่ากันครับ
แบบนี้แหละครับแต่ว่านี่ดูครับมาอย่างที่เรียนไว้ดูอุ่นเครื่องก่อนอุ่นเครื่องก่อนครับคู่นี้ อ่านี่แค่ออเดิร์ฟยังมันขนาดนี้ครับโอ้โหดูดูครับพลายทองคำเอ้าเดี๋ยวดูเพชรนครมาทอนคืนยังไงครับ
โอ้แลกกันแบบไม่มีใครยอมใครเลยนะครับใครยุบใครย่นนี่ถึงแพ้แล้วนะครับคู่นี้นี่มาดูโอ้ดูครับศอกก็อันตรายงัดออกมาโดนเข้าไปทำท่าจะวูบวาบนะครับไม่มีใครยอมใครนะครับศอกก็มีนะครับโอ้แลกกันแบบใครดีใครอยู่
ดูครับหนุ่มหน้ามนคนใต้ทั้งคู่ว่าแต่ว่าบนเวทีโอ้โหเดือดจริงๆเดือดจริงๆแม่ยกยก ไฟแนนซ์บ้านหรือว่ามีโฉนดติดขายฝากอยู่ทำเรื่องไม่ได้ปรึกษาฟรีที่คาทัศน์ครับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 สาม ห้า ห้า ห้าครับขอบพระคุณคาทัศน์แล้วก็โห
ต่อยหมัดฟันศอกแล้วนะครับมาถึงตอนนี้เบียดเข้าไป วงในไว้ก่อนแล้วครับโอ้ดูจังหวะการล็อกของพลายทองคำ ล็อก
พลายทองคำไม่ได้ครับอ่ะหมัดศอกอาวุธเสริมของมาบัลลังก์เพชรหรือเพชรนครต้องมาเหมือนกันนะครับ
ว่าดูครับหานายโอ้โหกระชาก ว่าแน่ไม่แน่ชื่อเดิมชื่อรุ่งเรืองเล็กเลยครับไฟแดงคำนี่ครับเพชรนครนี่ครับโอ้โหบวกหมัดมาตอนนี้มาขึ้นทางด่วนโอ้ยหิ้วหิ้วหิ้วไอ้อ้าวเพชรนคร มาแต่ว่ามาลูกจบนี่โอ้โหพลายทองคำนี่ครับอาชีพอาชีพของเขาครับ
ว่าลูกแข็งแรงนี่สู้ไม่ได้นะครับวันนี้นี่ดูว่ามาแข็งแรงเหลือเกินนะครับพลายทองคำโอ้โหเอาละครับพักกัน
สมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยล
แล้วนะครับหมัดศอกคำตอบสุดท้ายต้องงัดออกมาใช้เยอะๆนะครับ
ต้องผลักออกไปครับต้องดิ้นนะครับ
อยู่ตลอดดูว่าได้เปรียบแล้ว ลูกทีบออกซ้ายออกขวานะครับไม่ปะทะด้วยเหมือนกันพยายามจะฮึดอย่างเต็มที่แต่ว่าออกไม่เข้าเป้าแล้วครับเข้าในก็โดนล็อกเอาไว้ก่อน
แกร่งทั้งแผ่นนะครับ ส่วนเพชรนครก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วครับจ่าเจตไป พักแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวกลับมารับชมความมันกันต่อคู่ที่สองครับ